สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเซลล์น้องเอิงเอยนะคะ วันนี้เซลล์น้องเอิงเอยจะพาไปส่งมอบรถ carry นะคะ ที่วังน้อยค่ะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ก็ตอนนี้เติมน้ำมันอยู่ส่งเราส่งมอบลูกค้านะคะ ยังไงเดี๋ยวเราติดตามกันไปดูเลยนะคะขอบคุณค่ะ ขึ้นทางด่วนแล้วนะคะ
หรือว่าหน้าประตู
พร้อมจะไปอยุธยาแล้ว เมื่อกี้เติมน้ำมันอยู่
ทีนี้คำว่า from rags to riches ก็คือว่า อธิบาย
carry มีอะไรมาให้บ้างคะ
ที่จะเป็นผ้าขี้ริ้ว
มีรถค่ะ
ขึ้นไป
ก็ carry ก็จะมีวิทยุนะคะ
หลัง
แต่ว่าไม่เชื่อมต่อบลูทูธนะ ใช้เป็นแจ็คนี่ เชื่อมต่อสายแจ็ค
ไปใส่จอทีหลังได้
ใช่ มันใส่จอทีหลังได้นะ อันนี้น้องแถมนะคะ
แม้ว่าสมัย
อันนี้เขาเรียกว่าช่องอะไรนะคะ
มากแล้วตอนนี้รวยขึ้นมาได้
กล่องเก็บสัมภาระอันนี้แถมให้นะคะ
ก็คือว่า
ภายในรถก็มีแค่นี้
ขึ้น
เป็น พี่แบ๊กก็ยังคงขับตามมาเรื่อยๆอยู่ ถึงแล้วนะคะอยุธยา ข้างทาง หนึ่งชั่วโมงเต็มๆค่ะ ใกล้ถึงยังคะ อีกสิบนาทีถึงแล้วนะคะบ้านลูกค้า ตอนนี้ก็ถึงอยุธยาแล้ว เดี๋ยวเราไปดูตอนที่ลูกค้ารับรถกัน นะคะ ถึงรถถึงมือลูกค้าแล้วค่ะ นี่นะคะเซลแบ็กเซลแบ็กก็มากับเราด้วย ขับรถมารับเรานะคะ นี่คือ carry ที่เรามาส่งที่อยุธยา ลูกค้าหายไปแล้ว นี่นะคะ มากับเจ้าสวิฟเดี๋ยวค่ะกับเราจะนั่งสวิฟกันกลับนะคะ นี่คือลูกค้านะคะ ลูกค้ากำลังเซ็นเอกสารกับน้องปี้อยู่ บรรยากาศรอบๆนะคะ นี่ดีใจกับน้องด้วย น้องมีลูกค้าแล้ว นี่มารับรถแคที่เรามาส่งที่แครี่นะคะ